ได้คู่ราศีไหนแล้วดวงจะดี รวยรวยรวย สำหรับท่านที่เกิดราศีกุล นะครับมีลัคนาราศีตุล ราศีพิจิก แล้วก็ราศีธนูนะครับ ครับการที่จะมีคู่ที่ถูกโฉลกรวยรวยรวยนะครับหรือว่าตั้งตัวได้เร็วนะครับสำหรับคนที่มีลัคนาราศีตุล และราศีพิจิกนะครับครับการที่จะมีคู่ที่ถูกโฉลกนะครับคือต้อง มีคู่ที่ดวงสมพงษ์กัน นะครับคำว่าดวงสมพงษ์กันก็คือดวงส่งเสริมกันในทางที่ดี นะครับหมายถึงว่าดวงทั้งคู่ส่งเสริมกันในทางที่ดี เขาเรียกว่าดวงถูกโฉลกนะครับแต่ถ้าถามว่าดูมีคู่แล้วจะรวยนะครับ คนที่การที่มีคู่แล้วจะรวยนะครับก็คือมีคู่ของที่ดีถูกโฉลก นะครับมาช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับแล้วก็เก็บหอมรอมริบต่างๆและต้องมีคู่ที่เหมาะสมด้วยนะครับ ช่วยกันทำมาหากิน ครับสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะครับคนที่เกิดราศีตุลนะครับถ้าได้คู่ราศีมิถุน นะครับได้ทู่คู่ได้คู่คนที่มีลัคนาราศีมิถุนนะครับ ก็ถือว่าถูกโฉลกส่งเสริมกันมากนะครับเพราะว่าคนที่เกิดราศีตุลนะครับได้คู่คนที่เกิดราศีมิถุนเพราะว่าราศีตุลนะครับเล็งกับภพลาภะ ของราศีมิถุนนะครับคือส่งเสริมในด้านโชคลาภ ครับคนที่เกิดราศีตุลนะครับถ้าได้คู่เป็นคนราศีมิถุนมากอดนอน นะครับก็เหมือนได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆทีเดียว ครับต่อมานะครับท่านที่มีลัคนาอยู่ราศีพิจิก นะครับลัคนาราศีพิจิกนะครับก็ ต้องหาคู่ที่ถูกโฉลกนะครับก็คือต้องดูดวงสมพงษ์คู่นั่นเอง แต่ถ้าถามว่ามีคู่ราศีไหนแล้วจะรวยนะครับก็คือลัคนาราศีพิจิกถ้าได้คู่ราศีมังกร นะครับถ้าได้คู่ราศีมังกรนี่ถือว่าจะดีมากๆทีเดียวนะครับเพราะว่าราศีนี้เล็งกับภพลาภะ ของราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีมังกรนะครับเล็งกับภพลาภะของราศีพิจิก เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เกิดราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนะครับได้คู่ราศีมังกรมากอดนอน ก็เหมือนได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเองนะครับดีมากๆอีกราศีหนึ่ง ครับสำหรับราศีธนูนะครับ ราศีธนูนะครับก็ต้องได้คู่ที่เหมาะสมนะครับช่วยกันทำมาหากินเก็บสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับหรือว่าส่งเสริมกันในด้านโชคลาภ คนที่มีลัคนาราศีธนูนะครับถ้าได้คู่ครอง ที่มีลัคนาราศีสิงห์โอ้โหถือว่าดีมากๆนะครับเพราะว่าราศีนี้นะครับลงเล็งกับภพลาภะของราศีธนูอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ได้คนที่มีลัคนาราศีธนูนะครับถ้าได้คู่ครองราศีสิงห์มาเป็นคู่นะครับหรือว่ามากอดนอน ก็เหมือนได้กอดกระเป๋าเงินกระเป๋าทองนั่นเองนะครับครับก็ผมอาจารย์ลีสายไหมนะครับผู้ดำเนินรายการดวงกับดาวท่านที่สนใจเรื่องวิชาโหราศาสตร์นะครับหรือว่าดวงดาวต่างๆ จะให้ผมผูกดวงตรวจดวงชะตานะครับหรือว่า สอนการผูกดวงตรวจดวงชะตา และรับปรึกษาปัญหานะครับท่านที่มีคู่ครองนอกใจ นะครับ หรือคู่ครองเป็นรักคนอื่น ปัญหาครอบครัว หรือว่าดวงสมคู่สมพงษ์คู่ต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า หก ห้า ครับ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ